สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้กยท.ระส่ำเงินโค่นยางปลูกแทนไม่พอนกร ได้ไฟเขียวอนุญาตให้เจ้าของสวนยางโค่นต้นยางก่อนที่จะได้รับอนุมัติหวังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณกร ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยประกาศเรื่องอนุญาตให้เจ้าของสวนยางโค่นต้นยางก่อนได้รับอนุมัติการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการปลูกแทนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การยางแห่งประเทศไทยมีเงินงบประมาณไม่เพียงพอที่จะให้การปลูกแทนได้ตามเป้าหมายเนื้อที่ที่กำหนดมีเจ้าของสวนยางยื่นขอรับการปลูกแทนเป็นจำนวนมากนั่นเองจึงต้องรอการขอปลูกแทนในปีต่อๆไปนั่นเองครับแต่เนื่องจากมีเจ้าของสวนยางส่วนหนึ่งที่ได้ยื่นคำขอไว้แล้วมีความประสงค์ที่จะขอโค่นต้นยางเพื่อขายไม้ก่อนได้รับอนุมัติเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยางที่ประสงค์จะโค่นต้นยางการยางแห่งประเทศไทยจึงขอผ่อนผันให้เจ้าของสวนยางโค่นต้นยาง ได้รับอนุมัติในการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการปลูกแทนได้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการดังต่อไปนี้นี่เองครับก็คือ หนึ่ง การยางแห่งประเทศไทยจัดให้มีการรับคำขอการปลูกแทนเรียงตามลำดับก่อนหลังไว้เป็นรายปีในแต่ละปีเจ้าของสวนยางจะได้รับการปลูกแทนมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับงบเงินประมาณโดยการยางแห่งประเทศไทยจะแจ้งให้เจ้าของสวนยางทราบล่วงหน้าว่าจะได้รับอนุมัติในการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการปลูกแทนในปีใดนั่นเองสอง เจ้าของสวนยางรายใดประสงค์จะโค่นต้นยางก่อนได้รับอนุมัติให้ยื่นคำร้องตามแบบที่กำหนด แนบท้ายประกาศฉบับนี้ณการยางแห่งประเทศไทยนั่นเองจังหวัดหรือการยางแห่งประเทศไทยสาขาที่สวนยางของท่านตั้งอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนั่นเองครับ สาม การยางแห่งประเทศไทย จะให้เจ้าหน้าที่ทำการสำรวจรังวัดหากสวนยางเข้าหลักเกณฑ์ตามมาตรา สี่ มาตรา สามสิบเจ็ด พระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และระเบียบการยางแห่งประเทศไทยว่าด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการปลูกแทน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงจะขออนุญาตให้โค่นต้นยางได้นั่นเอง สี่ เมื่อเจ้าของสวนยางโค่นต้นยางแล้วเจ้าของสวนยางมีทางเลือกที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้คือ สี่จุดหนึ่ง กรณีเจ้าของสวนยางรอปลูกยางหรือไม้ยืนต้นถึงปีที่ได้รับอนุมัติให้การปลูกแทนกรณีนี้เจ้าของสวนยางจะได้รับการปลูกแทนตามปกติอัตราไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั่นเอง สี่จุดสอง กรณีเจ้าของสวนยางต้องการใช้ประโยชน์ของที่ดินเพื่อการอื่นไปก่อนเช่นปลูกพืชล้มลุกพืชระยะสั้นก็สามารถกระทำได้โดยการยางแห่งประเทศไทยจะให้การสนับสนุนด้านอาชีพเสริมและให้บริการทางด้านวิชาการและเมื่อถึงกำหนดเวลาที่ได้รับอนุมัติการปลูกแทนในปีใดเจ้าของสวนยางจะได้รับการปลูกแทนตามปกติอัตราไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั่นเองครับผมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการที่จะได้มีการอนุมัติให้โค่นต้นยางก่อนนั่นเองครับว่าเป็นเพราะอะไรก็ได้เล่าบอกกล่าวกันมาหมดแล้วนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืบหน้าเช่นไรใครจะเป็นอย่างไรเราก็คอมเมนต์สอบถามกันไว้ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง